พายเรือคยัคชมป่าโกงกางและชมธรรมชาติสองข้างฝั่ง ต่อด้วยรับประทานอาหารทะเลสดๆจากประมงพื้นบ้าน
โอ้ลำนี้ ลำนี้จ้องลำนี้จ้องไม้ป้ายเลยเลยจริงลำนี้ลำนี้จ้องไม้ป้ายเลย ลำนี้จ้องไม้ป้ายเลย อ้าว จุบบัว ได้บ้างไหม
ตื้อมาช่วยอีกเดียว
ซึ่งบางคนมันหวังเบื่อเติ้นก็ไม่ใช่ทำร้อย
ชาติออกมันมันหวานหวานๆครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับเป็นแบบลูกชกอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ แล้วลิงนี้มันจะลงมา เป็นเวลาหรือว่ายังไงคะ
เอ่อลิงเนี่ยถ้าหิวมันก็ลงมาครับ <laughs> ครับผม
อ๋อ เป็นเป็น ลิงสะแมใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลิงแสม ลิงแสมมีเยอะมากอันนี้เราจะล่องเรือตามคลองเล็กๆก่อนนะครับ
ค่ะไอ้ตรงนี้ระยะทางเท่าไหร่คะ
ตรงนี้ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ
อืม น้ำลึกไหมคะเนี่ย
ก็น้ำปกติเนี่ยมันจะลึกตอนที่ช่วงเขาเรียกว่าช่วงน้ำใหญ่ครับน้ำใหญ่เนี่ยก็น้ำก็จะขึ้นเยอะหน่อยครับแล้วก็น้ำก็ระดับน้ำจะจะสูงขึ้นมา
ฝั่งนี้เป็นป่าปลูก ระหว่างชุมชนแล้วก็ นักเรียน แล้วก็มีมูลนิธิจากญี่ปุ่น
ช้าชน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 
เมื่อประมาณ ปีที่แล้ว
ชนชนชน
เดิมเป็นเป็น เป็นทุ่ง
มีมีนักท่องเที่ยวมาบ่อย
อ่าก็มีครับแต่ว่าเป็นช่วงกำลังเปิดเป็นช่วงกำลังเปิดใหม่นะครับ เป็นเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่มันก็เลยเพิ่งจะเริ่มมีมาครับผม
ขึ้นขึ้นเข้า คือเมื่อก่อนน้ำมันจะแห้ง
ค่ะ
ที่นี่ก็ชาวบ้านก็ นกเยี่ยวมา
โอ้แล้วนกอะ มีนกตรงไหนคะ
ปลาลงมา
นกครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกที่หนึ่งอันนี้เรามาพาย
นกเหยี่ยว
ชมป่าโกงกางก่อนครับเดี๋ยวก็มันจะมีช่วงที่เราจะไปดูนกกันอีกที่หนึ่งครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋อค่ะ
ไปหามันมันเนี่ยมันก็จะได้เจอยากครับแต่ว่าก็จะเห็นอ่าลิงเนี่ยเขาจะแอบดูเราเราแอบดูเราอยู่ครับถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งของให้มันเนี่ยอย่างเช่นพวกอ่าอ่าพวกอ่า
นี่ก็สั้นที่ว่า ส่วนคนข้าวจะเบียงตรงนั้นก็เรียกวัดเป่ง
อ่าขนมอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีโคงแล้วก็มีเปเหล็กในอดีต
มันก็จะลงมาครับแต่ว่าเราก็จะ
อ๋อ
มีต้นเป้งและต้นเป้งกลับมา
ไม่ค่อยให้มันเพราะว่า ให้มันหาเองโดยตัวของมันเองครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็อ่าช่วย
ทีหลังมัน
ถ้าเกิดว่าเราให้มันเนี่ยมันก็จะไป
มา
มันมันไม่หาอาหารเองมัน
มี ประมง
ใช่ครับมันก็จะรอเราคราวเนี้ย
เออต้องต้องทำไรทำต้น
พอลิงมาเนี่ยมันก็ บางทีมันก็จะมาแย่งคนอะไรเงี้ยมันแย่งอาหารคนครับ
ก็เลยหยวดมันเขาเอามา มา
บางทีเดี๋ยวมัน
ต้องจุ่มน้ำแกง
จะมาแบบกัดอะไรเงี้ยนะครับ
แกงกับไก่หรือว่าแกงกับ
มันมันเคยมีทำร้ายคนบ้างไหม
มีบ้างครับคือ ก็ในช่วงที่ตัวผู้อะครับตัวผู้ตัว
มันมีรสหวานด้วย
ตัวใหญ่ๆครับเขาจะหวงฝูงมากครับถ้าเกิดว่า เราไปยุ่งกับมันเยอะๆเนี่ยครับ
ปลากับโน้มเลยกินกิน
มันก็จะขู่เราก่อนครับ
อ๋อ
มันจะแยกเขี้ยวใส่ก่อน
ปีที่มันอร่อยอยู่ช่วงผมก็
แต่ถ้าเราไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่ได้
ได้มาบุกเบิก
ใช่ครับมันก็จะแอบมองเราอยู่ในป่าเนี่ยครับ
ไอ้ตกแต่ง กับรวมกับผู้ใหญ่บ้านในอดีตแล้ว
นี่มีเวลาน้ำขึ้นน้ำลงช่วงกี่โมง
เอ่อจะดูเป็นค่ำครับถ้าเกิดว่าช่วงที่น้ำขึ้นเยอะก็จะเป็นช่วงสิบสี่ค่ำสิบสิบห้าค่ำอะไรประมาณเนี้ยครับ
ผมได้มา เกิดตรงนั้นขึ้นมาทำเป็นอาจารย์เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงน้ำตายเนี่ยน้ำก็ยิ่งจะนิ่งๆหน่อยก็จะอยู่ช่วงช่วงที่
ปลาเก๋ากับปลากระพงขาว พอทีหลังเนี่ยก็มีชาวบ้านมา
เจ็ดค่ำแปดค่ำประมาณ
ที่ว่าเห็นตัวอย่างในการมา มาเลี้ยงกัน
ถ้าน้ำขึ้นก็คือเต็มบริเวณนี้เลย
ใช่ครับตอนนี้น้ำ
กลายเป็นว่าตรงนั้นกลายเป็นสิ่งที่ว่า
น้ำเนี่ยกำลังกำลังขึ้นครับพอน้ำขึ้นท่วมป่าหมดเนี่ย
ชาวบ้านอยู่ ทำมาหากิน
อ่าเลยดินไปเนี้ย
เพราะว่ามัน
พวกปูพวกอะไรเนี่ยครับมันก็จะขึ้นไป
มันโยไปหน่อยมัน
ไปหากินครับแต่แถวตามรากไม้อะไรเงี้ยครับ
เวลามรสุมมาอะไรมันไม่กระทบ จอดเรือจอดอะไร
ชาวบ้านก็เลยมาจับปูการเอารอบมาวางครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะมาเก็บตอนที่น้ำกำลังลงเนี่ย
ทำให้ได้ ด้วยความปลอดภัยอย่างนั้น
อืม
ซึ่งออกเล่ก็ไม่ไกล
นี่
เรือการจอดเลยก็ไม่เสียหายเรือมัน
มีวางไว้เต็มเลยใช่ไหมวางปูหาปูหาปลา
ใช่ครับเขาก็จะเดินตามป่านะครับเอารอบไปวาง พวกลิงเนี่ยพอเห็นไปวางเนี่ยลิงก็จะหากินด้วย
ถ้าเรา ให้
หากิน
ครับมันก็จะไปล้วงในรอบเลยครับ
นักเรียนได้ รู้คุณค่าของป่าเรียนของพ่อหมา
ล้วงเหยื่อครับ
ป่าเรียนเราจะไม่พูดให้
ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
ใช่
แต่ว่ามันเป็นธนาคาร ให้กับชาวบ้าน
เข้าไปอยู่ครับเช่นพวกปูพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปหา
อืม อืมในป่าใน
เวลาน้ำขึ้นมันจะ
หากิน
ป่านี้เลยใช่ไหม
มันจะ
ใช่ครับ
ขึ้นไป เรื่อยเรื่อยพื้นเนี่ย
ป่านี้กี่ไร่ได้นี่
โอ้เยอะมากครับ
เยอะใช่ไหม
ครับ
ป่าโกงกาง
นี่ประมาณเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราควรจะ ส่งเสริม
เหมือนป่าอเมซอนเลยนะ
ดูความอุดมสมบูรณ์ของอันนี้ครับของป่ากลางแถวบ้านเรา
นะ อืมสมบูรณ์มากเลย
ตัว ผมว่าจะตัวตัวเดียว
มีความอุดมสมบูรณ์ น้อยมากครับที่จะมีการตัดไปครับ
เนี่ยคิดในเรื่องของท่องเที่ยวแบบ อนุรักษ์
โอ้ย
มันจะ
มีคนมาขโมยตัดต้น
การสภาพแวดล้อมก็ไม่เสียหาย
โกงกางบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่
ไม่เสียหายเลยเขายังไป
แทบจะหายากมากครับเพราะว่า
เอาเนี่ยคิดเนี่ยกลับไปกระจายกับชุมชนอื่นๆให้ให้รักสิ่งแวดล้อมให้รัก
ถ้าเกิดว่า มีใครเห็นที่ที่ตัดเนี่ยเราก็จะช่วยช่วยบอกบอกกันครับเราก็จะช่วยกันแจ้งว่า
ธรรมชาติ ก็ว่าเนี่ย
เออเนี้ยมีคนมา
คือนี่มีมีบทบาทสำคัญ
ลักลอบตัดนะครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยช่วยกัน
อืม
ที่ทำให้เยาวชนเนี่ยเขาเปลี่ยนเนี่ยคิดเรื่องของอะไรอะไรมันมันคือมันไม่เปลี่ยน
นี่น้ำกำลังขึ้นเลยนะช่วงนี้นะ
น้ำกำลังขึ้นครับ
ขึ้น นานไหมขึ้นนาน
เขานั่งยังกับเด็กน้ำเดียว
ตรงเนี้ยเราใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ
น้ำปกติขึ้นไปได้ขึ้นโค้งเขาถึงทะเลออกทะเล
อ๋อเดี๋ยวก็ออกทะเลเลยใช่ไหม
เอ่อตรงนี้จะมีทางกั้นอยู่ถ้าเกิดว่าเราจะไปเราต้องยกเรือข้ามไป
แต่ว่าพวกเขาตั้งแต่น้ำเนี่ย โค้งนี้มันเก็บ
ข้ามฝั่ง
นำเสนอถึงความสำคัญของป่าชายเลน ที่มันมี มีผลต่อวิถีชีวิตชาวบ้าน โดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย ให้มา
อ่ะ
ดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัว
จากต้นยังเล็กอยู่ครับ
ธรรมชาติ
ห้องน้ำธรรมชาติ อยากให้ชาวบ้าน เราสามารถหยิบจับได้อยู่นะคะ เราจะหาตัวที่มัน ที่มันไม่ดื้อกับเราอ่ะ ใช่ไหม
เอ่อ
ยังไงคะ
งานอยากได้มุมสูงเลยทุกคนถ่ายเสร็จหรือยัง
อยากได้มุมสูงเอาเลยค่ะ เอาโดดเมือง วันก่อนที่ลงผู้ว่ามาพี่ว่านี้มา
อันนี้ถ้วยใหญ่
เนี่ยค่ะคือในครัวเราจะไม่มีตู้เย็นตู้แช่จะไม่ค่อยมีเครื่องปรุง
อ๋อหอยสังแบบนี้
อันนั้นหอยอะไรนะคะ
อันนี้คือ
หอยสัง
อืม
คือนักท่องเที่ยวเลือกได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือชาวบ้านหมู่เจ็ดก็จะเลี้ยง
อ๋อเลือดอยู่ที่จังหวัดไหนคะ
เลือดมังกรคือเลือดมังกรสองตัวนี้
อ๋อหมายถึงคนที่ทำอ่ะ
คนที่ทำอยู่ทุ่งยาว คือเขาคนทุ่งยาวเขาไปทำเย็นสุดๆต้องเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวจะเสีย
เออเราอยากได้
พี่ถาวรท้องเสียไม่ได้ไม่ได้ เรามีฝีมือก็วิ่งร้านโน้นร้านนี้ทีนี้อุบัติเหตุพอเขาขาขาดปุ๊บ
อืม
ร้านเลิกจ้าง
ได้ไม่ได้ทำอะไรมันนะ
เอาก่อนถ่ายก่อน เอาเรือทำบัวเดี๋ยวไว้ให้พี่ถาวรชิม สังหอมค่ะ ถ้าถ้าภาษาชาวบ้านก็คือหอยกุหนำ แต่ถ้าคนทำทานไม่เป็นก็คือมันจะมีรส คืออันนี้จุดจุดประสงค์เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยจุดประสงค์กันก่อนคือเราอยาก อันนี้ก็ขึ้นไว้ห่างๆกัน
ก็คือจะมีการล่องเรือคายักนะครับ ระยะทางในการพายเรือคายักนะครับ ก็ประมาณไปกลับ สอง กิโลนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็คือฐานแรกจะเป็นการดูป่าโกงกางความสมบูรณ์ของป่าชายเลนในชุมชน ก็คือได้ชมปลานะครับ ได้ชม ลิงนะครับ มันก็จะมีนะครับ บางทีมันก็จะออกมาก็เป็นนกต่างๆ ชนิดต่างๆนะครับ ค่าบริการก็คือเรือลำละ สามสิบ ต่อลำต่อวันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็คือทำมาประมาณสัก สามสี่ เดือนได้เลยครับ การตอบรับก็ พอเริ่มมีการตอบรับนะครับนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวที่พ่วงกับเรือนี้ก็คือจะเป็นรถจักรยานนะครับ รถถีบ นะครับ ไว้สำหรับปั่นรอบหมู่บ้านนะครับ ชมธรรมชาตินะครับ ความเป็นวิถีของชุมชนบ้านหยุงสตาครับ
ถ้าใครสน
ติดต่อทางณตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มทำเพจนะครับ แต่ว่าก็คือภายในเดือนสองเดือนนี้ก็จะเริ่มทำเพจนะครับ แต่ว่าช่องทางที่จะติดต่อสะดวกก็คือเป็นเบอร์โทรผมณตอนตอนนี้นะครับ ครับ ศูนย์แปดสองครับ สองเจ็ดห้า หกสามสี่สี่ครับ ผู้ใหญ่ตูมครับ